สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวฟินฟินแลนด์นะคะ ถ้า thank you นะคะ เจอเหตุการณ์เหมือนในเพลงเพลงรักมั้ยพูดนะคะ thank you จะทำยังไง thank you นะคะ ก็จะเดินไปถามเขานะ หรือว่าแบบว่าโทรไปถามเขาตรงๆเลยว่าเหมือนกับเฮ้ยสรุปนายชอบเราหรือเปล่าอ่ะ <laughs> หรือว่าแบบว่าคิดยังไงทำไมถึงทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่ามาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอย่ามาแบบว่ากลางๆ อย่ามาแบบว่าทำตัวงงๆอย่างเงี้ยเพราะว่า thank you เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างตรงๆมากๆเลย ก็จะเลือกวิธีที่จะเดินไปถามเขาตรงๆเลยว่าเฮ้ยสรุปนายคิดยังไงหรอหรือยังไงยังไงอย่างนี้ค่ะ จะได้เคลียร์ๆกันไปเลย
คอยมันน้อยเข้าใจ
ก็มีบ้างนะคะ มีบ้างบางคนที่เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่กล้าที่จะมาคุยกับเราโดยตรงบางทีก็แบบกลัวคุณพ่อคุณแม่บ้าง หรือบางทีก็เห็นว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าโหดๆหรือเป็นคนแบบแข็งแรงแข็งแรงก็เลยไม่กล้าที่จะแบบคุยกับเราตรงๆอะไรอย่างนี้ เราก็เลยต้องแบบเฮ้ยแบบคิดยังไงเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้จะยังไงอะไรอย่างนี้แบบขอความชัดเจนหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับผม
รักไหมพูด
อ๋อถ้าแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าอยากทำวิธีแบบ thank you นี่เหมือนกับอ่ะปกติเราก็จะคุยไลน์กันใช่ไหมแล้วก็อาจจะแบบว่าส่งไลน์ไปถามเขาก็ได้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วแบบคิดยังไงเนี่ยมาคุยกันแบบนี้อาจจะออกเป็นแนวแบบแซวๆไปก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้หรือว่าแบบเป็นแนวฮาๆตลกๆไปก่อนแต่ถ้าสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ชัดเจนก็แบบ bye bye
คันสวีทตะวันอีก
หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่กล้าพูดความในใจหรือว่าแบบว่าไม่แข็งแรงพอไม่เข้มแข็งพอนะก็อาจจะใช้เพลงรักมั้ยพูดของ thank you นะคะส่งไปให้คนนั้นฟังก็ได้นะ จะได้แบบว่าแทนความในใจของเราว่าแบบรักมั้ยพูดกล้าๆบอกมาเลยอะไรแบบนี้
รักไหมรักไหมพูด
ค่ะก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นซิงเกิลเปิดตัวอัลบั้มใหม่เลยนะคะ ชื่อเพลงว่ารักมั้ยพูดนะคะ ตอนนี้ก็มี MV ให้ดูแล้วนะคะที่ YOU CHANNEL ค่ะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพลงได้แล้วนะคะที่ดอกจัน 339083 ค่ะ แล้วก็ติดตามผลงานของ Thank you ด้วยนะคะ บ๊ายบาย